ไม่อยากพลาดคู่บอลเข้าสู่ดีๆแบบนี้ อย่าลืม แอดไลน์ แอส ไอ แอล เอ็น ดับเบิลยู แปดแปดแปด คู่บอลเซียนเข้าสูตร VIP เทพวิเคราะห์แบบเขียวทั้งกระดาน โดยจะเป็นของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน มีเปอร์เซ็นต์สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราชนะสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะวินกี่คู่แพ้กี่คู่ เราไปดูกันครับ มาเริ่มกันวันที่ ยี่สิบสี่ ครับ โดยมีทั้งหมด สิบ คู่นะครับ ชนะ สิบ คู่ แพ้ ศูนย์ คู่ครับ ต่อมานะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ มีทั้งหมด สิบแปด คู่นะครับ ชนะ สิบสี่ คู่ แพ้ สี่ คู่ครับ ยี่สิบแปด ครับผม มีทั้งหมด สิบหก คู่ ชนะ สิบสอง คู่ แพ้ สี่ คู่ครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ มี สิบ คู่ ชนะ เก้า คู่ แพ้ หนึ่ง คู่ครับ วันที่ สามสิบ นะครับ มีทั้งหมด สิบห้า คู่ ชนะ สิบสาม คู่ แพ้ สอง คู่ครับ เช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆสุดพิเศษนะครับ สมัครตอนนี้นะครับ จาก แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น อย่าลืมสมัครมาได้ที่ แอดไลน์ แอส ไอ แอล เอ็น ดับเบิลยู แปดแปดแปด นะครับ ยังมีคู่บอลดีๆรออีกเพียบนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ในช่องเราก็มีคู่บอลดีๆนะครับ มาให้ดูแบบนี้อีกมากมายเลยครับ